ยโอ้ยโอ้ยโอ้
ตลาดสดสนามเป้า ร่วมด้วย
สวัสดีคุณผู้ชมอย่างเป็นทางการเลย
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ขอเชิญลูกค้าทั่วฟ้าเมืองไทยมาจับจ่ายความสุขความสนุกกับเราได้ใน
ตลาดสดสนามเป้า
วันนี้เราเมาส์เรื่องนี้เลยดีกว่า เจ๊หนูเมียวรู้ยังว่าอ้ำเขาเลิกกับแฟนแล้วเขาก็ดีกับแฟนเขาแล้วด้วย
ฮ่าฮ่าอ้ำมีแฟนแล้วเหรอ โอ้โห
ไปอยู่ไหนเนี่ยไปอยู่ไหนมา
อ้ำพัชรภานะ
ใช่อะสิ
คือข่าวบันเทิงที่เสพล่าสุดเนี่ยคือว่าคุณพุ่มพวงเนี่ยเสียชีวิตแล้ว
งั้นแสดงว่าไม่รู้ งั้นแสดงว่าเจ๊หนูเมียวไม่รู้แน่ๆว่าสายันเสียชีวิตแล้วเช่นเดียวกัน
สายันดอกสะเดาวงพี่เด๋อนะ
สายันสัญญา สายันสัญญาตายแล้วอ้าว เจ๊ทำเสียงตื่นเต้นทุกอย่างทำไมเจ๊เอาขนาดนี้ล่ะคะ อย่างนี้ดีกว่าค่ะพี่หนุ่มเหมียวขาเราก็ต้องหาแบบว่ารายการทีวีที่แบบว่าอัปเดตข่าวในวงการบันเทิงสักนิดหนึ่ง
ดีมาก
ถูกต้องไหมคะเจ๊หนูมีรายการใหม่มาแนะนำค่ะ ชื่อรายการว่า Oops ที วี
อ๋อ
รายการนี้เขาเก๋เดินค่ะเจ๊ขาเจ๊อยากรู้เรื่องอะไรเดี๋ยวถามพิธีกรเขาเลยเชิญมา
เอามา
พี่หญิงแย้ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะหญิงแย้มาลูกมามาลูกมา สำหรับรายการน้องใหม่ของทางช่อง ห้า ด้วยชื่อรายการว่า
เอาเอาท่าด้วยไหมคะ
อ๋อมีท่าด้วย
เอามาเอาสิ
เดี๋ยวกล้องกล้องต้องแพนให้ถึงนะคะ
เอามามา
โอเคห้าสี่สามสองอู้ แต่เดี๋ยวก่อนจริงๆแล้วในรายการจะมีพิธีกรสองคน
สองคน
ใช่จะมีแย้คนหนึ่งแล้วก็เบบี้ไมล์ค่ะ
เบบี้ไมล์ผู้หญิงที่สีคล้ายๆพี่หนูเมียว
นี่เขา
น้ำผึ้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวในในอุ๊บทีวีนี่จะมาอัปเดตข่าวบันเทิง
โอ้
ก็คือแทนที่เยาวชนไทยจะไปติดยาเสพติดให้มาเสพติดข่าวบันเทิงดีกว่า
ไม่ต้องดูแล้วล่ะ
อ่ะงั้นฝากให้คุณผู้ชมได้ชิมเสิร์ฟกันถึงบ้านทุกๆบ่ายโมงๆประมาณบ่ายโมงสิบนาทีอะไรอย่างเงี้ยคุณผู้ชมค่ะกับรายการ
บ่ายโมงนิด
โอ้ทำยากเลย แกแล้วไม่รู้จะทำยังไง นะคะก็เป็นรายการที่อัปเดตข่าวบันเทิงในช่วงเรียกว่าเป็นแบบหลังอาหารกลางวันอย่างนี้ จันทร์ถึง
จันทร์ถึงศุกร์เลยค่ะ
นะคะทางททบห้าเนี่ยแหละค่ะวันนี้ขอบคุณน้องหญิงแย้มากนะคะ ที่มาเยี่ยมตลาดสดของเราวันหลังเจ๊สามคนจะไปเที่ยวรายการหนูนะ นะคะเอาขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ หาข่าวต่อ
ขอบคุณค่ะลูกค้า
ตรงนั้นมีแย้
เดี๋ยวพี่ไปส่งแขกอ่าไอ้มวยไอ้มวยต่อลูกไอ้มวยต่อ
เออวันนี้มีไปส่งแขกด้วยแน่นอนจริง
มามามานี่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 อ้ายฉันเลยไม่ได้ถามหญิงแย้ไง
ทำไม
ๆอ่ะถาม
ล่ะ
ว่า
อะไรล่ะ
แล้วตัวเอาเลิกกับแฟนเพราะอะไรโถเอ้ยออกไปแล้วอะ
ถ้างั้นไม่เรียกหญิงแย้มาถามเหรอว่า
อย่างนี้
ไม่ต้อง
พุ่มพวงตายเพราะอะไร
โอ๊ยตก
อันนั้นรู้นั่นคือข่าวล่าสุด
อันนี้รู้ป่ะ
รู้อันนั้นแพ้ภูมิตัวเองอันนั้นรู้อันนั้นรู้
อ๋อในข่าวล่าสุดที่เจ๊รู้เดี๋ยวอย่างนี้ดีกว่าค่ะเจ๊ค่ะเราเชิญมาอีกหนึ่งคนดีกว่าคนนี้เรียกว่าชอบเล่น
ล่าสุดใช่
Facebook มากๆเลย
ไหนไหน
เอาไหมเอาไหม
เอามาสิมาสิมาสิ
เอา
พี่แก๊ปธนเว
เอาใคร
ช
แฟนเราโหแฟนเรา แล้วไปแล้วไปลูก
ค่ะ
พี่แก๊ปเชิญ
ครับ สวัสดีครับ
มาอีกแล้ว
เห็นไหม
เอ
อ่า
ถือมาเลย
อ
ถือมาเลยครับ
ถือมาเลยไม่อยากรู้ว่าเราก็เป็นคนชอบสอดเรื่องคนอื่นเหมือนกัน
โอ้โห
เออศึกษาข้อมูลหรือเปล่าพี่แก๊ป
ศึกษาข้อมูลดีกว่าครับ
เอาจริงเหรอ
คือจริงๆจริงๆก็ชอบเอาไว้คุยกับเพื่อนแล้วก็หาข้อมูลต่างๆครับ
ปกติเวลาเปิดดูเปิดดูเรื่องอะไรคะ
อ่า
คือมันมีเรื่องหลายๆอย่างที่เราอยากจะรู้ใช่ไหมครับและใน Facebook นี่มันก็รวมมาเยอะมากครับ
อืม อื
อืม
อืมซึ่งวันนี้เนี่ยจริงๆมันมีเรื่องหนึ่งที่ตอนนี้กำลังเป็นกระแสเลยครับ
ม
คือ
เมาส์
คือเริ่มจากอาหนิงนิรุตศิริจันยาเนี่ยครับ
อืม
เขามาโพสต์บอกว่าเขาไปเจอคุณยายคนหนึ่งซึ่ง
เขามีเพจใช่ไหมเขามีเพจ
ใช่ครับเพจของเขาเองครับขายผัดไทยอยู่ที่ราชวัฒน์ครับเป็นคุณยายอายุประมาณ
อื
แปดสิบสาม
ม
ปีแล้ว
อื
อืม
ซึ่งอาหนิงเขาก็เขียนว่าเนี่ยบางทีการที่เราจะยอมไม่กินอาหารดีๆแล้วกินของข้างทางบ้างอาจไม่ได้กินเพื่อความอร่อยแค่นั้น
ม
อืม
แต่ว่าอยากกินเพราะหัวใจอยากจะช่วยคนที่เขาหาเช้ากินค่ำครับ
อ๋อคือช่วยแม่ค้า
อืม ใช่ครับ
ซึ้งซึ้งซึ้ง
งั้นแสดง
มาแนวมาแนวนี้เลยนะ
แนวนี้
ก็ต้อง
เออ
เลยครับ
มีต้องมีแบบว่าดารงดาราหลายคนไปอุดหนุนแล้วแน่ๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่เลยจริงๆจริงๆมีคนที่เคยไปมีพี่อ้ำพัชราภาก็เคยไปอ่า
อ่าน้องอ้ำเคยไป
อ๋อ
พี่บินบรรลือฤทธิ์ก็เคยลงเคยไปแล้วก็
อืม
มีเอ่อ
เอาล่ะ
พี่เปิ้ลจารุณีก็เคยไป
เอาล่ะ
ใช่
เพราะฉะนั้นในเมื่อแก๊ปมาขนาดนี้แล้วพี่จะให้แก๊ปไปเอาไปค่ะ
หลังจากที่หนุ่มแก๊ปรู้เรื่องคุณยายขายผัดไทยผู้โด่งดังในโลกโซเชียลอย่าง Facebook ก็ตัดสินใจตามหาคุณยายคนดังทันทีค่ะงานนี้กะจะไปช่วยอุดหนุนผัดไทยสักสองห่อไม่รู้ว่าร้านอยู่ตรงไหนสิคะเนี่ย
พี่ครับขอโทษนะครับอยากทราบว่าคุณยายที่ขายผัดไทยตรงราชวัฒน์นี่อยู่แถวไหนอะครับ
นี่ไง
เนี่ยครับ
ป้าคนนั้นไงที่สุดยอด
อ๋อตรงนี้ใช่ไหมครับ อ๋อ
ดังที่สุด
ขอบคุณมากครับดังที่สุดในย่านนี้เลย
เขาอาวุโสที่สุด
อ๋อครับผม
ต้องบอกว่าแกดังจริงๆค่ะถามใครก็รู้จักกันหมดเลยคุณยายผัดไทยเนี่ยมีชื่อว่าคุณยายเต็งลังค่ะตอนนี้อายุ แปดสิบสาม ปีแล้วนะคะขายผัดไทยโบราณกุ้งสดมากว่า สี่สิบ ปียืนขายอยู่หัวมุมถนนย่านราชวัตรตรงข้ามกับกรมสรรพสามิตจะตั้งขายตั้งแต่ห้าโมงเย็นจนถึงห้าทุ่มเที่ยงคืนนู้นล่ะร้านของคุณยายเนี่ยเป็นรถเข็นเล็กๆมีโต๊ะและเก้าอี้ไม่กี่ตัวให้นั่งกินหรือนั่งรอห่อกลับบ้านค่ะซึ่งผัดไทยของยายเนี่ยเด็ดสุดตรงที่ใช้เตาถ่านแล้วก็จะต้องผัดทีละจานทีละห่อเท่านั้นค่ะวันนี้หนุ่มแก๊ปก็เลยขออาสาช่วยคุณยายอีกแรงหนึ่ง
ประมาณนี้ได้ไหมครับคุณยาย
ได้
<laughs> คุณยายครับไฟโอเคไหมครับ ดี ทำไมคุณยายใช้ใช้เตาถ่านนะครับคุณยายไม่ใช้เตาแก๊สเลยเหรอครับ
ต้องบอกก่อนนะคะว่าคุณยายเนี่ยคุยไม่เก่งถามคำตอบคำแต่ถ้าเรื่องผัดไทยเนี่ยคุณยายไม่เป็นรองใครแน่นอนคุณยายเนี่ยใช้เตาถ่านจนชินค่ะที่สำคัญทำให้ผัดไทยเนี่ยส่งกลิ่นหอมน่ากินอีกด้วยส่วนเครื่องเคราผัดไทยของคุณยายเนี่ยก็จัดเตรียมเองอย่างน้ำผัดไทยเนี่ยยายก็ทำมาจากบ้านเลยนะคะ
ตัวน้ำผัดไทยเนี่ยครับ ตัวนี้มีสูตรมีสูตรอะไรพิเศษไหมครับคุณยาย เป็นน้ำต้มมะขามนะครับคือเราใช้น้ำต้มมะขามอย่างเดียวเลยหรือเรามีต้องผสมอย่างอื่นเข้าไปเพิ่มไหมครับอย่างเดียวเลยใช่ไหมครับ ครับแล้วไข่ไข่นี่คุณยายเลือกเลือกไข่ยังไงอะครับทำไมถึงใช้ไข่เป็ดนะครับ
ไข่เป็ดบ้าง
แล้วมีวิธีการเลือกยังไงครับคุณยาย หนักๆใช่ไหมครับ
ถึงแม้วัยจะล่วงเลยไป แปดสิบสาม ปีแล้วแต่ขอบอกค่ะว่าหูตาคุณยายเนี่ยยังดีอยู่เลยค่ะแถมความจำเนี่ยยังเป็นเลิศอีกด้วยผัดไทยของคุณยายเนี่ยจะเลือกใส่ไข่ไก่หรือไข่เป็ดก็ได้นะคะอร่อยไม่แพ้กันแต่ละฟองเนี่ยจะต้องเป็นเบอร์ใหญ่น้ำหนักดีถึงจะสดค่ะแต่ส่วนใหญ่แล้วลูกค้าก็จะสั่งแต่ไข่เป็ดนอกจากนี้ก็ใส่กุ้งสดลงไปด้วยสนนราคาจานละสี่สิบบาทและด้วยความที่คุณยายเนี่ยอายุมากแล้วจะหยิบจะช่วยอะไรก็เชื่องช้าเพราะฉะนั้นถ้าใครมาสั่งผัดไทยเนี่ยก็ต้องอดใจรอนิดนึงนะคะ
เวลามาร้านคุณยายเนี่ยนะครับเราต้องใจเย็นมากๆครับ ไม่ใช่มากๆหรอกใจเย็นมาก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 ครับเพราะว่าคุณยายจะค่อยๆทำครับ แต่ว่าก็ถือว่า เป็น เรียกได้ว่าเราอดทนรอนะครับเพื่อการจะได้กินของอร่อยเนี่ยมันต้องใช้เวลาครับ
ถึงจะช้าแต่คุณยายก็ตั้งใจผัดตั้งใจปรุงทุกจานค่ะโดยมีป้าติ๋มวัย หกสิบ ปีซึ่งจะเป็นหลานห่างๆของยายมาช่วยยืนผัดป้าติ๋มบอกว่าคนมารอกินผัดไทยเนี่ยต้องรอนานถึงขนาดที่ว่าตั้งชื่อร้านให้ยายใหม่เลยทีเดียว
เห็นเขาบอกว่า ร้านนี้เนี่ยใครจะมากินต้องใจเย็น
สองชั่วโมง
สองชั่วโมงเลยเหรอครับมีชื่อร้านว่าอะไรครับ
ร้านใจเย็นเหรอ
ร้านใจเย็นๆปกติเวลาในการทำห่อหนึ่งเนี่ยใช้เวลาอยู่ประมาณเท่าไหร่
สิบห้านาที
สิบห้านาที
เกือบยี่สิบ
โอ้โห นี่แสดงว่าพอคนมาเนี่ย
สามห่อเนี่ยเกือบชั่วโมง
สามห่อนี่เกือบชั่วโมงหนึ่ง
วันนั้นคนเข้ามาสั่งสี่สิบห่อนะคะสามชั่วโมงได้สิบห่อได้สิบห่อก็กลับเลย
รู้ไหมครับว่ามาที่นี่ต้องรอนานหน่อยนะ
รู้ค่ะอ่านจากตรงนั้นรู้แล้วว่า
ต้องใจเย็นๆนะครับ
ใช่ค่ะ รอรอได้รอได้
ครับผม
ถึงจะนานแต่ลูกค้าที่มาก็เข้าใจแล้วก็รอได้ค่ะไม่ว่ากันยิ่งมีคนดังอย่างอานิงนิรุตสิริจันยามากินแล้วก็เอาลงโพสต์ใน เฟซบุ๊ก ก็ทำให้หลายต่อหลายคนได้เห็นแล้วก็ชักชวนกันมาอุดหนุนไม่ขาดค่ะทำให้คุณยายเนี่ยกลายเป็นคนดังในโลกไซเบอร์ทันที
วันนั้นที่อาหนิงมาเนี่ยอาหนิงมาซื้อ
จะใส่สั่งให้ กี่ห่อไม่รู้แต่ไม่ได้นะคะ
อ๋อไม่ได้เหรอ
คุณยายช้า
อ๋อนอกจากอาหนิงแล้วเนี่ยมีใครที่เคยมา ที่ร้านคุณยายไหมครับ
คุณอ้ำพัชราภาใช่ไหม อ้ำ
พี่อ้ำมาเองเลยเหรอครับ
จ้า รู้สึกวันนั้นจะป้ายแดงมั้งรถ
พี่ยำก็คือมาอุดหนุนผัดไทยเหมือนกัน
ว่าจะมาอุดหนุนผัดไทยแต่เขารอไม่ไหวไงคะ
รอไม่ทัน
เขาก็เลยเอาเอาแต่ให้ให้เงินมาช่วยยาย
ครับ
เอามาช่วยคุณยาย
คุณยายคุณยายรู้ไหมครับว่าคุณยายตอนนี้ดังแล้วนะ
ยายดังมากเลยเหนื่อย
ดังมากและเหนื่อยมาก
คุณยายบอกว่าเหนื่อยแต่ก็สู้ค่ะ ขอร้องว่าอย่ากรูกันมานะคะ ค่อยๆมาค่อยๆรอก็แล้วกัน
พี่อยู่ในกลุ่มอะค่ะ
อ๋ออยู่ในกรมสรรพสามิตอยู่แล้ว
ค่ะค่ะ
แสดงว่าเป็นเจ้าประจำแน่
ๆค่ะ
มาจากเตาปูนค่ะ เห็นใน เฟซบุ๊ก อะค่ะ
พี่อยู่บางบัวทอง
อ๋ออยู่บางบัวทอง
พี่ดูใน เฟซบุ๊ก ของพี่บินกับพี่เอ่ออาหนิง
ตอนที่เราดูเนี่ยเรารู้สึกยังไงครับ
อ่านจากข้อความแล้วแบบเฮ้ยขนลุก เอออยากมาช่วยคุณยายค่ะ
ก็อยากช่วยยายค่ะ อยากมาลองกิน
อยากมาลองกินดูด้วย
ชอบตรงที่ว่ายายใช้เตาถ่านนะคะแล้วก็อีกอย่างก็อุดหนุนยายด้วยค่ะ
นี่ไง
เป็นยังไง
วันนี้มาทั้งคุณยายและป้าติ๋มสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณขอบคุณมากค่ะ
เป็นไงเจ๊หนูแหม่ม
โอ้ชอบค่ะ
ชอบอะไรที่สุดคะ
ชอบตรงช้าเนี่ยค่ะ
ชอบตรงช้า
อ้าวไม่คุณไม่แปลกนะคะ ไปร้านอื่นเขามีแต่โปรโมทว่าคุณมาได้กินเร็วทันใจอย่างนี้
อ๋อจริง
ของฉันชอบตรงช้ามีอะไรไหม เออแล้วฉันก็จะผัดช้าด้วยมีอะไรป่ะ
ดีค่ะพี่ค่ะ
และนี่เป็นประโยชน์ของ Facebook อีกทางหนึ่งนะน้องแก๊ปนะ
ครับ
พอคนไทยเห็นปุ๊บอ่านปั๊บโอ้โหอยากจะเห็นคุณชาคุณยายคุณยายเป็นเซเลบเลยอ่ะ
เซเลบเลย
แล้วแล้วแล้ววันหนึ่งต้องขายเยอะขนาดไหนอ่ะถึงจะได้กำไรอ่ะมัน
จริงๆถ้า
ห่อหนึ่งผัดตั้งสิบห้านาที
เท่าที่ผมกะจากสายตาผมว่าวันหนึ่งไม่น่าจะเกินยี่สิบห่อนะครับ
ไม่น่าจะฮะ
หมดไหมหมดหมดหมดไม่หมดนะ
หมดวันนั้นไปไม่หมดนะครับ
ถามป้าติ๋ม
ทุกครั้งที่เวลาเตรียมของเนี่ยหมดไหมคะป้าติ๋มขา
หมดค่ะ
หมดด้วยเหรอคะ
ให้ขายหมดนี่กี่ห่อคะคุณยาย
ถึงหกสิบห่อนะคะ
ว้าว
บางครั้งก็สี่สิบแล้วแต่ค่ะ
หมดนะพี่แก๊ป
ค่อยๆทำไปเรื่อยๆ
แต่ว่าคุณยายผัดจริงๆอะสามห่อ
อ่ะเอาอย่างนี้ต้องบอกค่ะคุณผู้ชมค่ะว่าเทปนี้เป็นอีกเทปหนึ่งที่ทีมงานเนี่ยลุ้นระทึกมากๆลุ้นว่าจะถ่ายได้ไหม
ทำไมอะ
นั่นน่ะสิเพราะอะไรช่วงหน้าสักครู่เดียวค่ะ